Media Literacy หรือการรู้เท่าทันสื่อ การรู้เท่าทันสื่อคืออะไร คือการที่ทุกคนเกิดการคิด วิเคราะห์ แยกแยะข่าวสาร และใช้เทคโนโลยีให้เกิดประโยชน์มากขึ้น แนวทางการรับมือมิจฉาชีพออนไลน์ หนึ่ง ไม่เชื่อ สอง ไม่บอก สาม ไม่โดนหลอก หนึ่ง คือการไม่หลงเชื่อกลลวงของมิจฉาชีพโดยง่าย สอง คือการไม่บอกข้อมูลทางการเงินที่เป็นความลับ ต้องไม่ให้ข้อมูลทางการเงิน ข้อมูลส่วนตัว และข้อมูลการทำธุรกรรมออนไลน์ต่างๆ ที่ได้รับผ่าน เอส เอ็ม เอส กับผู้อื่น สาม คือการไม่โดนหลอกจากธนาคารและหน่วยงานราชการที่ไม่มีนโยบายให้โอนเงินออกจากบัญชีเพื่อการตรวจสอบ
ข้อควรระวังจากมิจฉาชีพ โปรดระวัง ไลน์ เบอร์โทรศัพท์ เอส เอ็ม เอส โดยมักชอบแอบอ้างว่ามาจากธนาคารหรือหน่วยงานราชการ สามารถแจ้งระงับหรืออายัดบัญชีคนร้ายได้ โดยโทรสายด่วน หนึ่งสี่สี่หนึ่ง ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สอง รับเคส ไอ ดี เข้าแจ้งความกับพนักงานสอบสวนภายใน สาม วัน สาม เตรียมพยานหลักฐาน เช่น การสนทนา บัญชีคนร้าย หรือหลักฐานอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้อง สี่ นำพยานหลักฐานไปยื่นกับพนักงานสอบสวน และดำเนินตามขั้นตอนเพื่อออกหมายจับคนร้าย สมาชิกในกลุ่มมีนางสาวนิชานันท์เลขที่ สิบเจ็ด ชยาภาเลขที่ ยี่สิบแปด อัจฉริยลักษณ์เลขที่ สามสิบสาม ค่ะ